สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวทางของจ๋าก็คือเม็ดเดียวนะคะ ลองลุ้นดูจัดมาก่อนนะคะ อาจจะ อั้นหรือเปล่า อันนี้จ๋าก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าจัดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ดังนั้นนะคะ วันนี้ ชุดวัดใจนะคะ ที่จ๋านำมาฝากเนาะจ๋ารวมมาเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นงวดเหมือนกันนะคะ เอาตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าต่อไปข้างหน้ามันจะอั้นอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะเลขอั้นออกนะคะ เลขอั้นออกเยอะมากนะคะ ก็ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมเลขมงคลด้วยนะคะ ติดไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเลขมงคลอ่ะมันมีสิทธิ์ลุ้นเยอะมากนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ว่างวดนี้ งวดที่แล้วออก85งวดนี้ออก86งวดหน้าเพื่อนๆอย่าลืมสิ85 86นะคะ หรือจะเป็น87อันนี้เราก็ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าถ้าหากว่าสมมติว่ามี87แล้ว จะมีใครนะคะที่ว่าจัดให้มาเด็ดๆอ่ะเขาให้มาตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่จ๋าได้รวบรวมมาวันนี้คือว่าจ๋าอยากให้เพื่อนๆน่ะเอาไปลุ้นลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนเลย อ่ะมาดูกันที่ชุดแรกนะคะ เขาบอกนะคะว่า ไปต่อเลยนะคะอั้นหรือเปล่าเราอ่ะไม่รู้นะคะ ให้ก่อนนะคะแล้วก็เงียบไว้นะคะงวดนี้ก็คือว่าถ้าหากว่านะคะ มันมีอยู่หนึ่งท่านนะคะ ที่จ๋าได้ติดตามมาตลอดเลย ก็คือว่าเขาให้เป็นเลขวิ่งมาเนาะ ทั้งหมดอ่ะ4งวดที่เขาให้มา4งวดนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะเขาให้เลขวิ่งมา6กับ1เนาะมันเข้า6บนใช่ไหม แล้วงวดนี้นะคะงวดนี้เขาให้มา7กับ2ถ้าหาก7เด่นกับ2เด่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้าหาก7เด่นกับ2เด่นอะอะไรนะคะ มันจะน่าจะมาที่สุดนะคะ ซึ่งถ้าหากถามจ๋านะคะจ๋ามีอยู่1ชุดนะคะที่ อยากให้เพื่อนๆอะ ไว้ดูกัน อันนี้นะคะจ๋าก็หวังว่าเนาะน่าจะได้โชคไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าหากเอา7ก่อนเนาะถ้าหากว่า7มานะคะ ถ้าหากว่า7จะมาจริงๆอ่ะ มันมีอยู่1เจ้านะคะบิ๊กเนาะของคุณบิ๊กเนาะงวดที่แล้วอ่ะเขาให้มานะคะ68นะคะ68เลยนะคะตรงๆหางเดียวด้วยนะคะ งวดนี้เขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าถ้าให้มาต่องวดเลยเราจะรู้ว่าจริงไม่จริงนะคะ อันเนี้ยก็ต้องลุ้นกัน ซึ่งถ้าหากว่า7มานะคะ คุณบิ๊กอ่ะเขาจะให้มานะคะ นั่นก็คือ8778นะคะ8778เนาะอันเนี้ยชุดของคุณบิ๊กเนาะให้มา787 7887นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วมันเข้าแล้วก็เลขวิ่งอ่ะก็เข้าด้วยนะคะให้มา6กับ1เนาะเข้า6นะคะ แต่ตำแหน่งไหนอาจจะไม่รู้เนาะหลักไหนจะไม่รู้เนาะแต่ว่าเขาให้มานะคะแบบนี้ส่วนนะคะชุดต่อมานั่นก็คือเลขเจ้าสมุทรนะคะเลขเจ้าสมุทรเนาะเขาให้เด่นมาน่ะเด่นนะคะ2ตัวบนอ่ะ87นะคะ87นะคะที่เขาให้มาเนาะวิ่งนะคะ9อันเนี้ยนะคะนั่นก็คือตัวเด่นนะคะที่เขา mark ไว้ด้วยนะคะนั่นก็คือ87ของเจ้าสมุทรเนาะอันเนี้ยเขาเน้นย้ำเลยนะคะ ชุดต่อมานะคะที่จะคิดว่ามันเด็ดจริงๆนะคะนั่นก็คือใครที่เป็นแฟนคลับของคุณกรกาฬสินธุ์ใช่ไหมกรกาฬสินธุ์นะคะให้มานะคะชุดเดียวนะคะงวดนี้เขาให้มาเม็ดเดียวนะคะรัฐบาลเม็ดเดียวฟันนะคะฟัน8นะคะส่วนคุณกรจะฟัน8เนาะถ้าคุณกรฟัน8เขาให้มา2ตัวนะคะ2ตัว87กับ89อันนี้เขาฟัน8นะคะเขาก็เลยน่าจะมี2ชุดมาไว้กันด้วยแต่เขาให้มานะคะ2ชุดนั่นก็คือ87 89ส่วนนะคะ3ตัวเขาให้มา987 987นะคะส่วน อันนี้ชุดของคุณกรณ์เขาจะฟันแค่ชุดเดียวเท่านั้น ส่วนนะคะ ใครที่ได้ติดตามของคุณดุยพารัยอยู่นะคะชุดของคุณดุยพารัย งวดนี้นะคะคือให้มาต่องวดทันทีเลยนะคะให้มาแบบ ทันทีนั่นก็คือนะคะชุดของคุณดุยพารัยบนเขาให้มาเนาะ68นะคะกับ69นะคะ68 69 78 79เนาะแต่เพื่อนๆถ้าหากคิดว่า6กับ8นะคะ มันจะ ยังคงเป็นเลขเดิมให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก6เป็น7นะคะอันเนี้ย นะคะงวดที่แล้วมันออก58เนาะงวดนี้มันออก68นะคะ286เนาะ86งวดหน้าไม่แน่นะคะอาจจะเป็น87ถ้าออก287นี่น่าดูนะคะ287นี่น่าดู287 2782นะ ถ้าหากว่ามันยังคงอยู่แต่ว่าเปลี่ยนแค่ เลข7อะเลข5เลข6เลข7นะคะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็ต้อง รอดูอ่ะถ้าเกิดว่าออก278หรือ287นี่ คือว่าพูดไม่ออกกันจริงๆนะคะส่วนล่างนะคะอันนี้จ๋า confirm มานะคะนั่นก็คือเลข8778นะคะล่างนะคะนั่นก็คือ90 91นะคะและ93 90 91และ93อันนี้ชุดของคุณดุยพาไรเนาะชุดของคุณดุยพาไรเท่านั้นนะคะ ต่อมาถ้าหากจับจากเลขวิ่งอ่ะ จากเลขเน้นที่ว่าบอกว่า2นะคะ เขาให้มาเนาะงวดนี้มี7กับ2นะคะต่อมานะคะถ้าหากว่า2ถ้าหาก2มา ได้เงินชัวร์นะคะถ้าเลขเล่นวิ่งอ่ะ7กับ2เขาให้มานะคะชัวร์งวดนี้นะคะ งวดวันที่16งวดวันที่1นะคะ16เดือน6 1เดือน7นะคะ16เดือน7แล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่4นะคะถ้าหาก2มาถ้าหาก2มานะคะ2มานะคะ ถ้า2มามันจะไปชนกันนะคะนั่นก็คือ26กับ27 26กับ27อันเนี้ยถ้าหาก2มา2มาเนี้ยนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าถ้า2มานะคะมันจะไปชนเลขบ้านไผ่เมืองพลซึ่งวันนี้นะคะบ้านไผ่เมืองพลได้ให้มาต่อเงื่อนเหมือนกันนะคะถ้า2มามันจะมี20 21 24 25นะคะอันนี้ถ้าหากว่าชุดของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ2มานะคะต่อมานะคะที่จ๋า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาแบบ เน้นๆดีกว่านะคะ อย่างของคุณบิ๊กอ่ะงวดที่แล้วเขาให้มาหางเดียว68เนาะถ้า7มาเขาให้78ถ้า2มาเขาให้5225นะคะอันนี้ก็คือว่า จะรวมมาเลยนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะมีโชคนะคะในงวดนี้นั่นเอง ยังไงนะคะหลายท่านนะคะอาจจะมองว่า ตัวเลขนะคะทุกตัวเลขเนาะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะแต่วันนี้นะคะให้มาต่องวดนะคะลุ้นไปต่องวดเลยสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมนะคะถ้าหาก เจ้าเนี้ยวิ่งแม่นนะคะ ถ้าวิ่งแม่นนะคะเขาให้วิ่งมา7กับ2ที่แม่นนะคะแล้วนะคะจะหาแนวทางมาสำหรับเจ้าที่เขา ให้มาเด็ดๆให้มาแล้วมันเข้าอ่ะจ๋าจะ มาเฉลี่ยตัวเลขดูด้วยกันนะคะว่า มันน่าจะมาจริงหรือเปล่านะคะส่วนตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะในคลิปเนี้ยใน ครั้งเนี้ย ในครั้งนี้นะคะที่น่าลุ้นจริงๆนะคะมันก็จะมี8778นะคะแล้วก็2552เนาะอันนี้คือเลขที่จ๋าวางไว้ว่าน่าลุ้นนะคะแล้วก็ไป ดูข้อมูลนะคะจากหลายๆท่านที่เขาให้มาแม่นๆน่ะ จ๋าก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปของจ๋าเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ